สวัสดีทุกคน คลิปนี้ก็จะพามาทำความรู้จักกับ Landing Craft ลำใหม่ล่าสุด เอ่อ ชื่อสะสะ Skaut เหรอ เอาเป็นว่าน้องคือ Landing Craft อันใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาใน Game แล้วกันนะ วิธีการได้มาใช้งานมันก็จะมี สอง ช่องทาง หนึ่งก็คือซื้อจาก Market ในตัว Game เลยราคา สองร้อยสิบ แพลตินัม แต่ว่ามีเงินอย่างเดียวไม่ได้ จะซื้อได้คือต้องผ่าน quest Veilbreaker มาก่อนด้วยนะ ส่วนวิธีที่สอง อันนี้ก็คือแลกซื้อจาก เอ็น พี ซี Shipper ที่ Drifter Camp ซึ่งจะใช้แต้มสต็อก หนึ่งร้อยยี่สิบ ในการแลกซื้อ สำหรับยานตัวนี้ถ้าใครใช้ในการออกจากยานของเราไม่ว่าจะเป็นการเข้าด่านหรือว่าออกด่านหรือไปรีเลย์เนี่ย มันจะมีแอนิเมชันที่เปลี่ยนไป เดี๋ยวเราจะให้ดูตอนท้ายคลิปนะ ตอนนี้เรามาดูกันในส่วนของระบบ Air Support กันดีกว่าว่ายานลำนี้เขามี skill อะไรมาให้เราลองใช้กันบ้าง skill ที่เขามีมาให้ก็คือจะเป็น Kahl Beacon พอเรากดใช้แล้วอ่ะ มันก็จะเรียก Kahl กับ Brother อีกสองคน ออกมาช่วยเรายิงประมาณ ห้า นาที เลเวลของมันก็จะสเกลตามเลเวลของภารกิจที่เราไปลงในตอนนั้น นอกจากนั้นเวลาที่เราเรียก Kahl ออกมา มันก็จะมี buff buff ก็อยู่ ห้า นาทีเหมือนกัน ผลของ buff ก็คือเวลาที่เพื่อนร่วมทีมคนอื่น เขาใช้ Air Support skill อะไรก็ตาม มันจะฟื้นฟูเลือดให้กับกลุ่มของ Kahl และก็จะเรียก Brother มาเพิ่มอีกหนึ่งคน แต่ว่าไม่มีภาพประกอบเพราะว่าเล่นคนเดียว ถามว่ามันคุ้มค่าไหมอะ จากที่ลองนะ มันก็มีความรู้สึกว่าไม่คุ้มตังค์เท่าไหร่ ด้วยความที่มันเป็นเหมือน summon อะ มันก็เลยอาจจะไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้น แถมเวลาเล่นจริงๆอะทุกคน มันน้อยคนมากเลยนะที่จะใช้ skill Air Support อะ แต่ปัญหาหลักๆที่เจอก็คือ เอ ไอ ของน้อง Kahl กับ Brother เนี่ย มันยังไม่ค่อยฉลาด เวลาเรียกออกมา มันก็มายืนนิ่งๆอ่ะ มันยิงแป๊บเดียวแล้วมันก็ยืนนิ่งๆ ทั้งๆที่ข้างๆอ่ะก็มีมอน สุดท้ายก็ต้องถึงมือเราอยู่ดี แต่ถ้าใครชอบยาน อันนี้เป็นเรื่องแฟชั่นแหละ ถ้าชอบแค่ยานอ่ะก็ซื้อมาได้เลย แล้วก็ skill airsupport ถ้าใช้เราก็เปลี่ยนเป็นของยานลำอื่นก็ได้ เดี๋ยวเราจากกันด้วยภาพแอนิเมชันยานใหม่เนาะ ถ้าเราผิดพลาดตรงไหนหรือว่าตกหล่นอะไรไปก็คอมเมนต์บอกกันไว้ด้านล่างได้เลย ข้อมูลต่างๆอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามผู้พัฒนาในอนาคต ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย One, two, three, let's go.